สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ช่อง WatLove กันนะครับ วันนี้ นี่ไม่เล่นอีกเหรอ ก็ไปดิ เราจะมาดูกันนะครับว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ทะเล เรามีพี่แมคโครพี่รถยกนะครับพี่รถตัก เนี่ย อันนี้ รถขับนะครับอันนี้รถแก๊ส อันนี้รถคีบนะครับ อันนี้รถเกรดคันนี้ครับอันนี้รถบรรทุก เรามาอยู่ที่ ทะเล กันนะครับ นี่ ไม้ ครับ เราอยู่ที่ทะเลกัน เสียงคลื่นกำลังแรง นะ เราจะมาทำอะไรล่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะวันนี้วันเรามาจะทำอะไรกันเกี่ยวกับการตักทรายที่ทะเลกันนะ เดี๋ยวเรามาทำอะไรกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันไหนทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยมีนกด้วย อะไร มาดูกันโอ้ลมแรงมาก แรงมากเลย นี่ แมคโครฮอลิน่า ทราบนะครับ